ดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เซตรหัส กุญแจนะครับเป็นการ เซตรหัสกุญแจนี่ครับนี่ครับ เป็นกุญแจแบบ ออโต้นะครับหรือว่าเป็นการตั้งรหัสนั่นเองโดยไม่ต้องใช้ลูกกุญแจนะครับมาดูกันว่าเขาตั้งกันอย่างไรมาดูกันเลยนะครับนี่ครับลูกกุญแจเราจะเห็นเป็นเส้นขีดอย่างนี้นะครับ เขาจะ ส่วนมากนะครับ จากร้านก็จะตั้งมาเป็น00นะครับเดี๋ยวเราดูกัน ก็ตั้งเป็น00นะครับแล้วก็เซตไปอยู่ที่0นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็0นะครับ ฟึบ อันนี้ก็0นะครับ ฟึบ ฟึบ นี่ครับ พอ00มันก็ล็อกปลดล็อกออกได้แล้วนะครับนี่ครับปลดล็อกออกได้แล้ว แล้วเราจะ เซตค่ายังไงครับไม่มันเป็น00นะครับเพราะว่า ถ้าเป็น00ก็เป็นค่าเริ่มต้นนะครับหลายคนก็รู้กันนั้นคนก็จะมาปลดล็อกของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเซตค่ากันนะครับ เขาทำอย่างไรมาดูกัน การเซตค่านะครับไม่ยากนะครับเราก็ หันมาอย่างนี้นะครับหันมาอย่างนี้ครับมันอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาล็อกลงนะครับ แล้วเราก็ตั้งเลยนะครับนี่ครับ ตั้งตรงนี้เลย จาก00นะครับเราก็เป็น อะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็น112นะครับเห็นเส้นนี้ไหมครับเนี่ยเส้นขีดเนี้ยตั้งเป็น112นะครับตรงเส้นขีด แล้วก็กดขึ้นแล้วก็ล็อก ปุ๊บล็อกแล้ว อันนี้เราตั้งค่ารหัสใหม่แล้วครับ เมื่อตั้งรหัสเสร็จนะครับเราก็มาล็อกดูนะครับ ล็อกครับเนี่ยครับล็อกแล้วนะครับ เมื่อล็อกเสร็จนะครับเราต้องเลื่อนรหัสแม่ตรงเลขที่เราตั้งนะครับเผื่อใครมาปลดล็อกกุญแจเรานะครับจะได้ปลดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากปลดล็อกเราก็ตั้งรหัสให้ตรงนะครับ112นะครับ นี่ตรงแล้วปลดล็อกได้แล้วครับ เมื่อเราทดสอบว่าล็อกและก็ปลดล็อกได้นะครับเราก็มาล็อกประตูได้เลยนะครับ การตั้งค่ารหัสใหม่นะครับเราก็ควรทดสอบก่อนว่ามันล็อกได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็มาล็อกประตูนะครับ นี่คือเป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการตั้ง ล็อกกุญแจแบบมีรหัสนะครับถือว่าไม่ยากเลยนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับลองไปทำดูแค่นี้เองคุณก็จะมีกุญแจแบบนี้เลย ก็ล็อกได้เลยนะครับมั่นใจแล้วว่าทีนี้ไม่มีใครมาเปิดห้องเราได้แล้วนะครับแค่นี้ครับเราหมุนไม่รหัสมันตรงกันแล้วเรา เวลาเราเปิดเราก็หมุนให้รหัสตรงกันนะครับ ไม่ยากเลย แค่นี้ละครับ